การควบคุมตัวเองก็คล้ายๆการเปลี่ยนช่อง และราวกับ ทันเวลา
ไม่ทัน หนาวจะตายให้รอตั้งนาน กินไม่ทันละ
นี่ คิตามุระ เธออยู่ห้องสิบสองและอยู่ชั้นหกนะ แต่ให้ฉันวิ่งไปซื้อของชั้นหนึ่ง
อืม แล้วไง ขืนบ่นจะโดนแฉนะ
ของที่สั่งได้แล้วค่ะ คุณคิตามุระ หน่อย เหตุผลที่เขาควบคุมเราได้ก็เพราะ อ้าว ยาจิมะคุง หลับอยู่ ผู้ชายที่เราแอบปิ๊งมานาน และถ้ามันมีโอกาส
แชะ ภาพนี้คมชัดสุดยอด ได้อารมณ์เลย ถ้าไม่เชื่อฟังฉันคงรู้นะ
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need highest standards, highest standards, reach highest standards without you. 'Cause I know I need highest standards, deserve highest standards, and we'll reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? Highest standards. 'Cause I know I need higher standards, deserve, and we'll reach without you.
อันนี้รับไปด้วย
อะไรอ่ะ
ทำการบ้านให้ด้วย ฝากด้วยนะ
ถือโอกาสควบคุมเราตามใจชอบเหมือนรีโมทในมือ รีโมทที่คอยบังคับจิตใจเรา อ้าเหนื่อยอ่ะ
คิโยกิจัง ทำอะไรอะ
อ่า มิซึคิ
ทำการบ้านเหรอ
คือว่า
เอซึคิ กลับเหอะ
ยาจิมะคง
หมอนั่นเริ่มจับจุดอ่อนเราได้เมื่อสามวันก่อน ยาจิมะคือผู้ชายที่เราแอบรักฝ่ายเดียวและเป็นแฟนเพื่อน แต่เห็นพวกเขามีความสุขก็ยินดีด้วย
นี่อย่าบ้อง
ใช่เราบล็อก เอ๊ะ คิตามุระ
ยิ้มอะไร การบ้านเสร็จแล้วหรือยัง
มันยากนะ ทำไม่เป็น
ยังไม่เสร็จอีก
ลองให้แฟนนายช่วยสิ
ฉันไม่มีแฟนหรอกนะ
งั้นก็เอาเวลาไปหาสิ
ไม่สนน่ะ ถ้าไม่เจอคนที่ชอบก็ไร้ความหมายดี
ได้พูดจาจริงจังเป็นด้วย คิดว่าไม่เป็นโรคเป็นภัย แล้วก็กวนๆ
ว่าแต่ ให้ฉันเป็นแฟนแก้ขัดให้เอาไหม
ฮะ นี่พูดจาไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย
ทำไม
ไหนบอกว่าถ้าไม่ใช่คนที่ชอบก็ไร้ความหมายไง
เดี๋ยวแฉซะเลย
ขี้ขลาด
หลับตาสิ
คิตามุระ
เร็ว
ช้าก่อนไม่นะ
แจ๊ะ ภาพนี้ยิ่งตลกเลย ดูไปดูมาก็น่ารักดี รอก่อนสิคิโยกะ กดอะไร นี่คิโยกะ ขืนไม่ฟังคราวนี้จูบจริงๆนะ
อย่าเข้ามานะ
<laughs> เธอนี่แปลกจริงๆเลยนะ ตลกด้วย
คู่นั้นน่ะเกรงใจอาจารย์มั่งเด้คิดว่าไม่มีใครอยู่ไง
แหมรักกันจริงเลยนะเนี่ย
หา ใครรักใคร แล้วคู่เธอล่ะ
อ่ะเพิ่งทะเลาะกันมาเมื่อกี้
ทะเลาะกัน
แปลกแล้วไม่มีนัดกับคิตามุระคุงเหรอ
อ๋อ ฉันต้องเอางานศิลปะไปให้เขาน่ะ ไปก่อนนะ
จ้า
เอางานมาหรือเปล่า เอ๊ะ เธอวาดอะไรเนี่ย นี่เหรอหน้าฉัน
<laughs> แหม วาดใหม่ก็ได้
ช่างเถอะช่างเถอะ กลับบ้านกัน
นั่นมัน เขาถือใบที่หนักกว่าให้ แหม เข้าใจยากจัง ขอบใจนะ บางทีก็ชอบแกล้ง บางทีก็ดี หรือว่าวันนี้เขาลืมเอารีโมทมา เราอยากลืมจัง
เออเอ็นเนาะขอคุยด้วยหน่อยนะ
ยาจิมะคุง
เย็นนี้ว่างมา
ว่างนะ แต่
มีเรื่องอยากจะปรึกษาหน่อยอะ
คุยอะไรกัน
คิตามุระ ท่าทางอารมณ์ไม่ดีเลย
ไปกันเถอะ
อะ เดี๋ยว นี่ คิตามุระ เดี๋ยวก่อน คิตามุระ
ในเมื่อหัวใจเธอเรียกร้องก็ช่วยไม่ได้
เธอพูดอะไร
ป่วยการจะขัดขวาง
หืม หมายความว่า อ่า คิตามุระ
มันไม่จำเป็นแล้ว
แต่
เข้าใจผิดหรือเปล่า
ถ้าเธอขอร้องไม่ให้ฉันไป
เรื่องอะไรฉันต้องห้ามเธอ ลบภาพ เธอมีอิสระละ อยากทำอะไรก็เชิญ
เอโนะอุเอโนะเป็นอะไรไปอ่ะ
อ่ะ ขอโทษทีที่ใจลอย ว่าไงนะ
คือว่านะ
เขาไม่ใช้รีโมทควบคุมเราอีกแล้ว ก็ดีเหมือนกัน รูปนั้นถูกลบไปแล้ว แต่ทำไมเหมือนเราถูกลบจากชีวิตเขาด้วย <laughs> ไม่มีรีโมทอีกแล้ว
เออเออโอเอโนะเป็นไรไปหรือเปล่าเนี่ย
ดังนั้น ยาจิมะคุง ความจริงฉัน
จะคุยอะไร
เรื่องของยาจิมะคุง
หึ ก็บอกแล้วไง อยากทำอะไรก็ตามใจ
แน่นะ
แชร์
เอ๊ะ หมายความว่ายังไง
เราดีกันแล้วจ้า
ทำไม
ก็เพราะเขารักกันนะสิ เขาเรียกฉันไปเพื่อให้ช่วยปรับความเข้าใจให้พวกเขา ส่วนฉันเพราะชอบเธอ ก็เลยทำใจไม่ได้ เข้าใจหรือยัง ที่ฉันเป็นแบบนี้ เธอต้องรับผิดชอบ ไม่งั้นฉันจะเป็นฝ่ายแฉมั่ง
<chuckles>
อะ ขำอะไร
ไม่จำเป็นเลย
ขยับไม่ได้ ทั้งที่ไม่มีรีโมทแท้ๆ ทำไม
ฉันก็ชอบเธอน่ะสิ ยังมาถามอีก
อะ
ถ้าไม่ชอบจะตามมาตอแยทำไมหรอ
ใครจะไปรู้ล่ะ
รูปนั่นก็แค่บังเอิญเอามาเป็นข้ออ้างได้ แต่ที่ยอมตัดใจเพราะคิดว่าหมดหวังไง
ผู้ชายคนนี้
คิโยกะ
ร้ายกาจ ทั้งๆที่ชอบยังตัดใจง่ายๆ
ฮะ
ปล่อยให้เราเสียใจ
คิโยกะ คือว่า
ถ้าจูบอีกทีจะยกโทษให้ ตกลงไหม
ร้ายจริง
เงื่อนไขแค่นี้เอง
ๆ ถ้าลบไม่ค่อยดี ใครจะเป็นคนควบคุมใครล่ะเนี่ย
ต้องเป็นเราแน่นอน เพราะตอนนี้รีโมทรักอยู่ในมือฉันแล้วค่ะ
ว้าวว้าว สติกเกอร์ไลน์ progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ